แล้วก็ความหลากหลายเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มี creator ที่มีคุณภาพรวมถึง partner ที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับ TikTok Original Series เรื่องนี้นะ
ครับไปครับอ่ะพี่ครับพูดถึงการเปิดตัวซีรีส์วันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้นะครับเปิดตัวซีรีส์นะครับ Love at First Paint นะครับของทางค่ายเราเอ่อบริษัท Top Move นะครับโดยผ่านทางช่อง Voq ที วี Bangkok นะครับก็เป็นเรื่องแรกของพวกเรานะฮะโดยพวกเราเนี่ยได้ partner คือ TikTok Thailand ในการที่เอ่อสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น Original Series ของ TikTok ด้วยนะครับก็อยากจะฝากผลงานนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับผ่านทางช่อง TikTok Voq ที วี Bangkok นะครับ
จริงๆมันต้องเป็นแนวตั้งไหมครับ
เป็นเป็นเป็นซีรีส์แนวตั้งครับ ซึ่งเราจะ on air ทั้งหมด หกสิบ อี พี นะครับ หกสิบ วันติดต่อกันนะซึ่งจะฟินฟินจิกหมอน หกสิบ วันต่อกันเนื่องกันเลยนะครับ
อี พี หนึ่งกี่นาทีอะครับ
อี พี หนึ่งประมาณ ห้า นาทีอะครับ ก็จะเป็นซีรีส์สั้นๆ ให้ให้ได้ติดตามกันนะครับ
ถ้าไม่งั้นพูดถึงการถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้างถ้ามันเป็นแนวตั้งมันจะต้องแยกของ
คือ ใช่ครับ คือตอนการถ่ายทำของเราเนี่ยก็เราจะถ่ายถ่ายด้วยแนวตั้งทั้งหมดทั้งเรื่องอะครับ โดยที่ต้องบอกว่าความสนุกสนานของของทีมตากล้องของเราคือ เราต้องต้องเซตกล้องดีๆ เพราะว่าสถานที่เนี่ยเราพอในถ่ายในบ้านเนี่ยแล้วตัวละครที่ค่อนข้างเยอะครับ เราจะถ่ายยากมากๆเหมือนกัน แต่ก็ก็ใช้วิธีมุมกล้องในการช่วยในการให้มันสามารถทำออกมาได้ในแบบนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่ามันแตกต่างจากซีรีส์ทั่วไปเลยวิธีการถ่ายทำ
ใช่ครับเออนอกจากนอกจากวิธีการถ่ายทำแล้วการเขียนบทก็ต่างนะครับ เพราะว่าเออถ้าเราเคยดูซีรีส์ปกติครับมันจะมีการทิ้งท้ายให้รู้สึกว่าอยากติดตามตอนต่อไป ซึ่งซีรีส์เนี่ยก็ถูกเขียนมาใน หกสิบ อี พี เนี่ยก็ต้องมีการทิ้งท้ายเพื่อให้ติดตามในเอ่อตอนต่อ อี พี ต่อๆไปเสมออะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่าทิ้งท้ายทุก อี พี
ใช่ใช่ครับ แล้วเราเราเรายังมี extra scene ที่ที่ขยี้ขยายเนื้อเรื่องของเราทุก อี พี ให้ได้ชมเหมือนกันครับ
หกสิบตอนนี้ on air ยังไงครับ
เอ่อจอ on air ทุกวันนะครับเอ่อเวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็เอ่อดูกันอย่างเงี้ยครับติดติดต่อกันทุกวันเลยครับหกสิบวัน
สำหรับเรื่องราวเนื้อหามันจะสื่อออกมาเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ได้ครับ เรื่องราวของเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นนักศึกษาสี่คนที่เข้ามาอยู่ในบ้าน share house เดียวกันนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวความรักอลหม่านกันในขึ้นในบ้านนะครับ ก็ด้วยความที่น้องๆวัยวัยใสนะฮะเรื่องราวก็เลยจะเป็นวัยใสๆนะฮะก็เอ่อเราจะกลับไปอยู่ในยุคที่ซีรีส์วายที่เราไม่ได้มีฉาก เอ็น ซี อยู่ในซีรีส์นี้ครับก็เป็น feel แบบจิกหมอน feel จิ้นนะครับ ก็ฝากติดตามความจิ้นของน้องๆได้นะครับ
อืมอ่ะให้พูดไหนก่อน
ได้พูดดิ
อ่ะขยับมาตรงกลางเลย
อ๋อ
เอาเลย
อ๋อ
อ่ะแนะนำตัวก่อนครับ
ครับก็ปอร์เช่
พูดเสียงดังหน่อยครับ
พูดเสียงดัง
ครับปอร์เช่พงษ์พนิษฐ์นะครับก็รับบทเป็นนายองศานะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นผลงานเรื่องแรกของผมเหมือนกันก็รู้สึก ตื่นเต้นเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันครับแล้วก็ท้าทายแต่ก็สนุกดีนะครับได้ร่วมงานกับทุกๆคนเนี่ยพี่ๆเขาก็ใจดีมากครับเลยทำให้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ ยังไงก็ขอฝากผมแล้วก็นายองศาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่ะคน partner เรา
ก็อินดี้ครับอิสระครับก็เหมือนพี่เชครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้ ลองแสดงครับก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็พี่ทีมงานก็ใจดีจริงครับ
จริงๆงานถ่ายทำแนวตั้งมันมีปัญหากับเราสองคนไหมครับ
อ๋อ ก็มีบ้างครับเรื่อง blocking ก็จะยากหน่อย
ยากยังไงบ้างอธิบายพี่ฟัง
เพราะ space มันไอ้ที่มันที่มันน้อยกว่าปกติอะครับก็เลยต้องคุมเรื่องแบบที่ยืน หรือว่าอะไรต่าง
ก็คือต้องทำให้ตัวรีบที่สุด
ๆไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
เอออะแล้วฉาก เอ็น ซี อะเวลามันต้องเข้ากันมันยังไงบ้างเพราะด้วยพื้นที่กล้องมันแคบด้วยมันจะต้องเบียดกันแค่ไหน
ก็ใกล้กันมากเลยครับ
เออ
ใกล้แบบ
เออผู้กำกับเขาอยากให้ใกล้แค่ไหนหรือว่ามัน มันจะเป็นตัวคนเดียวกันเลยหรือว่ายังไง
ก็ ด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งอะนะครับก็ยังไงก็ต้องแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย
เออ อ่า มันต้องเบียดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อ่าแล้วเราเบียดแต่เมื่อกี้เราเบียดเขามา เอาเบียดด้วยเหรอ เออแสดงว่าก็คือ เอ็น ซี เมื่อไหร่ก็คือห้ามอยู่คนละฝั่ง
ครับ
เออนอกจากจาก เอ็น ซี มันต้องใกล้ชิดแล้วมีฉากไหนที่รู้สึกว่าเรากังวลบ้างสองคน
กังวล
ที่ว่ากังวลทุกฉากเลยมั้งเนี่ย กังวลยังไงบ้าง
ก็ จะเป็นพวก blocking มากกว่าครับเวลาเดินเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราหลุด blocking ปุ๊บหลุดเฟรมเลยอย่างนี้ก็ต้องถ่ายใหม่ครับผม
มันตื่นเต้นมาด้วยความที่มัน on air ทุกวันแล้ววันละห้านาทีเป็นเวลาหกสิบวัน
ตื่นเต้น
เออ ที่ฝากแฟนๆไว้ติดตามคู่เราคู่เราปีในเรื่องชื่ออะไรนะ
ชื่อองศาครับนี่ก็ชื่อเพิร์ธ
ฝากติดตามคู่เราก่อน
ก็ยังไงก็ฝากติดตามความรักของนายองศากับเพิร์ธด้วยนะครับ ว่านายองศาเนี่ยจะเอาชนะใจเพิร์ธได้ยังไงครับผม
คู่หนึ่ง
อ่ะอันนี้เป็น
เพื่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อนแนะนำเอาเพื่อนพระเอกนางเอกเข้ามาจากอยู่ตรงกลางจากอ่ะ
โอเค
อืม
ครับ
ไม่เห็นเลย
สวัสดีครับทีเจเฮชอนนะครับรับบทเป็นจินครับจะเป็นเพื่อนสนิทของทางตัวเพิร์ธครับที่เป็นนายเอกใช่ครับก็เป็นเพื่อนของเอ่อ นักศึกษาเหมือนกันนี่แหละที่มาเอ่อเข้าร่วมแชร์ share house ของที่นี่ครับจะมีทั้งหมดกันสี่คนแล้วก็ ตัวของจินเนี่ยจะมีความแบบติดคุณหนูนิดๆนะครับแต่ว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นค่อนข้างมากครับก็จะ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 เป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยว่า เอ่อวิธีของน้องจินเนี่ยจะช่วยให้ทั้งสองคนเนี่ยลงเอยกันยังไงต้องรอติดตามได้เลยครับผม
เรา
สวัสดีครับ ชื่อเมกาภูชินนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นใจครับใจก็จะเป็นคนกวนๆนะครับกวนมาก แล้วก็จะติดเล่นติดตลกอย่างเงี้ยคนเฮฮาปาร์ตี้ครับ ในเรื่องก็จะสนิทกับนายองศานะครับ สนิทกันตั้งแต่มัธยมนะครับ ก็จะคอยชงองศากับเพิร์ธอย่างเงี้ยครับ ให้สมหวังสมรักกันอะไรเงี้ยครับ คอยแซวก็เป็นที่พึ่งของทุกๆคนในบ้านครับ ก็อยากให้ช่วยกันติดตามชมเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถ้าพี่ให้โปรโมทว่าถ้าความพิเศษถ้าให้คนติดตามมันพิเศษยังไงแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นยังไง
อืมก็เรื่องนี้จะเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่เป็นสายสัมพันธ์ของเพื่อนๆในบ้านนะครับ ที่มันจะมี moment น่ารักน่ารักในเรื่องความพึ่งพากันอะไรเงี้ยครับ แก้ปัญหาผ่านประสบการณ์ชีวิตไปด้วยด้วยกันครับ ในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
สุดท้ายให้สุดท้ายให้พี่ฝากว่าให้คนติดตามเป็นซีรีส์แนวตั้งที่รู้สึกว่าดูแล้วก็รู้สึกว่าจิกหมอนแน่นอน
ได้ครับ ครับ ได้ครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะฮะเป็น Love at First Paint เนี่ยนอกจากเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วเนี่ยความพิเศษของมันคือมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกใน TikTok ที่เป็น Official เอ่อซีรีส์ที่เราสามารถซื้อสินค้าผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าทางสปอนเซอร์เองที่เข้ามาในเรื่องเนี้ยก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้สินค้าที่ไหนยังไงเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับอันนี้ก็ยังไงก็ฝากผลงาน Love at First Paint ของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราในการทำซีรีส์ภาคต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายให้พระนายฝากว่าจะได้ดูเมื่อไหร่และติดตามทางช่องทางไหน พระนายฝากด้วย
ก็ติดตามทางแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ทุกๆสองทุ่ม จะฉายทุกวันเลยครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับ ทางช่อง Vox ที วี Bangkok ครับ
สิบห้าเมื่อไหร่สิบห้าธันวา
ธันวาครับ
ห้านี้ครับ
ก็คือได้ครบเราสี่คนเลย
ใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ครับ